สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 13 พฤศจิกายน 2565 เกิดเหตุระทึกนะครับเมื่อเครื่องบิน2ลำ ได้ชนกันกลางอากาศในงานแอร์โชว์ที่เมืองดัลลัสรัฐเท็กซัสของประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2565 หลังจากที่เครื่องบินทิ้งระเบิด B-17 และเครื่องบินขับไล่ขนาดเล็กกว่าบินตัดหน้ากันแล้วก็ชนกันเต็มลำก่อนร่วงลงสู่พื้นแล้วก็ระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวนะครับ คลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่กันนั้นพบเห็นเครื่องบินทิ้งระเบิด4เครื่องยนต์ B-17 กำลังบินอยู่ในระดับต่ำเหนือสนามบินดัลลัส Executive ก่อนที่เครื่องบินขนาดเล็กกว่า Bell P-63 King Cobra บินตัดหน้าด้วยความเร็วสูงส่งผลให้เกิดการชนกันกลางลำเนี่ยอย่างรุนแรงแล้วก็ทำให้เครื่องทั้งสองลำนั้นเนี่ยครับแตกเป็นเสี่ยงๆก่อนที่จะระเบิดตูมสนั่นร่วงลงสู่พื้นระหว่างเศษซากที่กำลังร่วงลงสู่พื้นพบเห็นนักบินอย่างน้อยหนึ่งรายดีดตัวออกจากเครื่องบินและก็กางร่มชูชีพเนี่ยครับเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้แม้พบเห็นการดีดตัวออกจากเครื่องบินได้อย่างน้อยหนึ่งรายแต่เบื้องต้นสื่อมวลชนนั้นยังไม่สามารถยืนยันสถานะของบรรดานักบินที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้อย่างไรก็ตามนั้นอีกด้านหนึ่งยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้รวมถึงจากกรณีที่เศษซากนั้นร่วงตกลงมาสู่พื้นนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีรายงานว่าผู้ที่อยู่เบื้องล่างนั้นได้รับผลกระทบหรือว่าบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ปกติแล้วเครื่องบินทิ้งระเบิด B-17 จะบินพร้อมลูกเรือราวๆ10 คนในช่วงระหว่างสงครามแต่ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นงานแอร์โชว์เนี่ยครับจึงไม่เป็นที่ชัดเจนว่าเครื่องบินที่ประสบอุบัติเหตุนั้นมีจำนวนลูกเรือมากน้อยขนาดไหนนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ Wing Over Dallas งานแอร์โชว์ที่มีการจัดแสดงเครื่องบินต่างๆตั้งแต่ยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่2เช่นเดียวกับยานยนต์ทางทหารทั้งหลายและมีการแสดงจำลองเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับที่งานแสดงแห่งนี้เช่นเดียวกันนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เห็นว่าการเกิดอุบัติเหตุนั้นสามารถที่จะเกิดได้ตลอดเวลานะครับคลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่ขึ้นมานั้นก็ต้องบอกว่าล่าสุดนั้นมีคนเข้าไปดูเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับเพราะเป็นเหตุการณ์ระทึกเลยทีเดียวก็เลยนำเอาเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมาเล่าสู่กันฟังนะครับพร้อมด้วยคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA internews นั้นติดตามแล้วก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA internews นะครับแล้วท่านจะไม่พลาดข่าวสารในทุกๆวันที่ทางช่องนั้นนำเสนอสู่สายตาสาธารณชนครับ